สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามคาใจของข้าพเจ้าเอง เพราะรู้สึกว่า Samsung เอ เจ็ด เนี่ย มันเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่นะ มันไม่ควรจะเชื่อมต่อ สี่จี ของ TOT ไม่ได้สิ เรามีความรู้สึกอย่างนั้น เรารู้สึกว่ามันใหม่นะ มันไม่ควรใช่ไหมอ่ะ แต่ตอนที่ไป search หาเสาสัญญาณเนี่ยมันไม่ขึ้นคำว่า สี่จี ให้เห็นเลย ไม่เหมือนเครื่องใน Realme สาม ก็เลยเกิดความสงสัยขึ้นมา เพราะตอนที่ไปทำในเครื่อง Realme สาม แล้วเนี่ยมันเป็น สี่จี ได้ แต่ตอนนี้จะสังเกตเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็น H บวก เราก็เลยมีความสงสัยในใจว่า มันเป็น สี่จี ได้ไหมเออถ้าเราทำแบบเดียวกับ Realme สาม เนี่ยเอออันเนี้ยเราต้องลองสิพี่อันเนี้ยลองเลย เราก็ต้องไป search หาเสาสัญญาณก่อนอ่ะเราไปดูกันในตั้งค่าอันนี้อยู่ในเครื่อง Samsung เอ เจ็ด นะจ๊ะอืมเครื่องเก่ากว่านี้อาจจะ ไม่รองรับก็ได้คุณก็ต้องทดสอบดูไปที่การเชื่อมต่ออ่าหลังจากไปที่การเชื่อมต่อแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างเสียหน่อยหนึ่งก็ไปกดตรงเครือข่ายมือถือนี่อ่ะกดที่เครือข่ายมือถือเข้าไป แล้วคุณก็จะเห็นคำว่าผู้ให้บริการเครือข่ายอยู่ข้างล่างสุดเลยก็กดลงไป หลังจากนั้นก็ไปเลือกคำว่าเลือกด้วยตัวเองกดแล้วเนี่ยเขาก็จะถามว่าจะหยุดก่อนใช่ไหมแน่นอนจะ search หาก็ต้องหยุดสิพี่อาบาตกลง แล้วก็ให้เขา search หาเสาสัญญาณขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่าแถวเนี้ย มันมีเสาสัญญาณของ TOT บ้างไหมอันนี้เป็นที่แปลกใจเลยว่าทำไม ทำไมไม่ทำให้มัน ให้มันเชื่อมต่อได้เลยจะสังเกตเห็นว่า ในโทรศัพท์รุ่นใหม่ต้องบอกก่อนในโทรศัพท์รุ่นใหม่นี่มันเสียบซิมแล้วมันก็ใช้อินเทอร์เน็ตได้เลยนะในในซิมของ TOT เนี่ยซึ่งต่างกับโทรศัพท์รุ่นเก่าเดี๋ยวพูดถึงที่หลังก็แล้วกันอันนี้เนี่ยเราก็มาลองทดสอบดูก่อนอ่ะให้เขาค้นหาเสาสัญญาณว่ามีเสาสัญญาณแถวนี้ไหมจะสังเกตเห็นว่าเสาเนี่ยหรือขีดเนี่ยมันเต็มนะจ๊ะอันเนี้ย TOT ทั้งสองซิมเลย เราก็ต้องมาทดสอบเสไหนดูอ่ะนานจริงพี่เอ้ยเอาไปเร็ว โอ้โห search นานอยู่สักครู่ได้ไหม อ่ะหลังจากเรา search เสร็จแล้วเราก็จะมาเจออะไรบ้างก็เจอ TOT ตรงนี้หนึ่งอันเนาะแล้วเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างเสียหน่อยหนึ่งก็จะเห็น TOT ตรงนี้อีกหนึ่งอันแต่อันที่น่าสนใจก็คือตัวเลขนี่แหละห้าสองศูนย์หนึ่งเจ็ดเนี่ยนะที่ทำใน Realme สามเนี่ยถ้าเกิดเรากดลงไปตอนนี้จะสังเกตเห็นว่ามันเป็น H บวกอยู่ H บวกก็คือ สามจี พี่มันไม่เป็น สี่จี อ่ะเราก็ลองแตะลงไปเลยนี่ตรง ห้าสองศูนย์หนึ่งเจ็ด เนี่ยนะว่ามันจะขึ้นให้เราไหมเขาบอกจะหยุดตอนเชื่อมต่อไหนต้องหยุดอยู่แล้วเพราะเราเปลี่ยนเสานะอ่ะไปกดตกลง กดตกลงลงไปก็เพื่อ ให้เขาทำการเชื่อมต่ออ่ะแล้วก็ดูซิว่า นี่อ่ะขึ้นมาแล้วครับ สี่จี โอเคก็แสดงว่าเครื่อง Samsung เอ เจ็ด ของข้าพเจ้านี่ก็เป็น สี่จี ได้อ่าถ้าเครื่องคุณไม่เป็นก็แสดงว่ามันไม่ support นะพี่นะเข้าใจป่ะไม่ support หมายถึงอะไร เอ่อต้องเข้าใจว่า TOT เนี่ยเขาใช้คลื่นความถี่ สองพันหนึ่งร้อย กับ สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์ทำ สี่จี ถ้าเครื่องคุณไม่ support สองคลื่นความถี่นี้ มันก็ไม่เป็น สี่จี ให้คุณหรอกมันเป็นที่เครื่องมันไม่ได้เป็นที่เครือข่ายพี่เข้าใจเปล่า ถ้าเครื่องมีไม่ support แล้วทำไง support ถ้าเครื่องไม่ถ้าเครื่องมันไม่รองรับเนี่ยนะมันทำ สี่จี อย่างนี้ไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องซื้อใหม่เลยพี่ <laughs> ต้องซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ก็เอามาฝากกันสำหรับคำถามที่คาใจแสดงว่ามันขึ้นคำว่า สี่จี ได้ก็แสดงว่าในเครื่อง Samsung เอ เจ็ด สามารถเป็น สี่จี ได้อันนี้ก็เป็นการ บอกอีกในหนึ่งที่ตอนแรกที่ทำคลิป search แล้ว search เสาสัญญาณแถวบ้านแล้วมันไม่ขึ้นคำว่า สี่จี ข้างหลังเลยเหมือนเครื่อง Realme สามทำให้แปลกใจว่าเอ๊ะตกลงได้แค่ สามจี เหรออะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะก็ได้คำตอบว่า มันไม่ได้จำเป็นต้องขึ้น สี่จี ข้างหลังไอตัวเสาสัญญาณของเขาอะแต่ว่า มันเป็น สี่จี บางคนอาจจะไม่ต้องใช้ ก็เรียกอะไรไม่ไม่ได้ใช้เสานี้ก็ได้เออคุณอาจจะ เพราะว่า พนักงาน ที โอ ที บอกว่าถ้ามันไม่มีเครื่องช่วงคลื่น สองพันสามร้อย เมกะเฮิรตซ์แถวบ้านคุณก็อาจจะไม่ได้ใช้ ห้าสองศูนย์หนึ่งเจ็ด คุณอาจจะต้องไปจิ้ม ที โอ ที ที่อยู่ด้านล่างดูว่ามันเชื่อมต่อไหมถ้ามันเชื่อมต่อก็แสดงว่าคุณจะต้องใช้เสานั้นเออคุณก็ต้องลองจิ้มไปเรื่อยๆถ้าไม่เชื่อมต่อที่ ห้าสองศูนย์หนึ่งเจ็ด เนี่ยนะพี่ก็ต้องไปเชื่อมต่ออีกเสาหนึ่งก็ลองกดไปเรื่อยๆดูว่าเสาไหนมันจะรองรับสักเสาหนึ่งให้พี่อ่ะเออนั่นแหละอ่ะประมาณนี้ก็เอามาฝากกันแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ